ทุกคนครับเมื่อกี้ผมตื่นมาฉี่นะทุกคนนะ ผมเห็นเนี่ยเจ้าตัวนี้เห็นไหม คนเห็นตัวมันไหม ได้ยินเสียงมาจากทางโน้น เสียงมันผสมพันธุ์นะทุกคน เอ๊ะ ยังไงวะ มันดังในพุ่มอ่ะอีเห็นนะทุกคนเมื่อกี้เสียงอีเห็นนะพอ เสียงผมจำเสียงมันได้นะครับผมนะ คนเห็นตัวไหม โอ้ยโคตรฟุกคืนนี้ผมได้เจอสัตว์แล้วครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมเต้คนป่านะทุกคนนะวันนี้ผมก็ <coughs> ครับผมก็เป็นหวัดนิดหน่อยทุกคนนะอากาศเย็นก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมก็เมื่อกี้เนี่ยฝนตกนะผมฝนตกก็อากาศเย็นมากเลยฝนตกหนักด้วยนะ ผมก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับผมวันนี้ รีบพาทุกคนไปชมป่าที่ไหนนะทุกคนก็เลย พาเข้ามาอย่างห้างเถาวัลย์ของผมนะผมก็จะพาทุกคนไปดูว่า มันยังอยู่ดีมีแฮงหรือเปล่านะครับนะ ฝนก็ตกพาก็ร้องนะครับผมยังกลัวอยู่นิดๆนะครับผม ฟ้าร้องกระหน่ำมากทุกคน น่ากลัวนะฟ้าร้องเนี่ยผมกลัวนะฟ้าร้องผมกลัวมากกลัวฟ้าร้องมากนะแต่ไม่รู้ว่าอะไรคนนี้กลัวเหมือนผมหรือเปล่านะครับผม วันนี้เราก็เดินเข้ามา ซึ่งผมเนี่ยก็ยังไม่ได้มีแผนจะทำที่พักสร้างอะไรหรือว่า นะทุกคนเพราะว่าเหนื่อยล้าจากการที่เราไปสร้างครั้งที่แล้วผมก็ยังไม่ได้พักเลยนะ ผมยังไม่ได้พักเลยผมก็ยังเข้ามาป่าเรื่อยๆนะครับผม ก็เข้ามานะทุกคนนะก็คนเราก็ต้องไม่สิ้นก็ต้องดิ้นรนต่อไปนะครับผมนะ อันนี้ก็ขอแบบสบายๆนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมนะอย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วก็พี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมเป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามก็กดดิ่งนะครับผม นะถ้าไม่กดกระดิ่งเนี่ยจะไม่ได้เห็นคลิปใหม่ของผมนะครับ นะโอเคเดี๋ยวผมน่าจะเดินไปที่ห้างแล้วผมก็จะเปิดตัวที่ห้างเลยทีเดียวนะครับห้างเถาวัลย์ผมนะครับผม นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาถึงยังห้างเถาวัลย์ของผมแล้วนะทุกคน นะนี่เลยก็ยังขึ้นได้ยังใช้ได้อยู่นะครับผม ก็มีเสี่ยวไหมถามว่าเสี่ยวจริงเสี่ยวอยู่นะครับผมนะ ก็มันจะขาดอยู่แต่ว่าดูจากจับเถาวัลย์แล้วมันไม่น่าจะขาดนะทุกคน นะก็ทดลองแล้วนี่เขย่าเลย ถ้าขาดนี่คือยกเลิกภารกิจเลยนะครับผม โอเคไม่ขาดนะครับ ทุกคนมาวันนี้ผมก็มีแผนคิดไว้นะครับผมจะไปทำ ห้างสูงๆสักที่หนึ่งที่ไหนเนี่ยผมก็ยังดูทำเลอยู่นะครับผม ก็ลองมาลุ้นกันนะตอนนี้เพื่อนผมดิดก็ เดินทางกลับบ้านไปแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนดิดใหม่ครั้งก็น่าจะมีแผนแบบ อีกยิ่งใหญ่อีกนะครับผมยิ่งใหญ่นะครับผมหลายคืนในป่า ก็รอชมกันนะครับผมนะ <coughs> โอเคนะครับผมแต่หลังจากนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็จะเตรียมตัว กางผ้าชีทก่อนนะกลัวฝนจะตกซ้ำรอบที่2นะผมเพราะว่าฟ้าก็ยังร้องฟ้าก็ยังมืดอยู่นะครับผมถ้าตกเนี่ยจะยุ่งนะครับผม ช่วงนี้ผมก็แบบอากาศเย็นนะผมก็จะไอด้วยครับเป็นภูมิแพ้อากาศ หน้าตาออกจะโหดร้ายนะครับผมหน้าตาออกจะโหดร้ายนิดนึงแต่ข้างในเนี่ยเปราะบางนะผมนะ สาวๆหลายท่านก็อย่าปิดไฟนะครับผมจะปิดไฟผมนะครับผมก็เปิดไฟไว้ก่อนนะครับผมนะ เปิดไฟไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับผมนะ ถ้าใครที่ตอนนี้ครับผมตัดสินใจดีนะครับผมนะ อย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ เราให้ได้เห็นตัวตนของผมอีกหลายๆด้านก่อนนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในการ Take Me Out หรือเปล่านะครับผม <laughs> ครับผมโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเตรียมที่พักกันก่อนนะครับผม นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็เตรียมที่พักผมเสร็จแล้วนะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหงื่อท่วมเลยนะทุกคนดู ฝนตกเสร็จนะอบเลยนะครับผมอบอ้าวมากนะครับผม เสื้อผ้าเสื้อผมเปียกอยู่ด้วยชื้นเลยนะฮะ ไปแทงเหงื่อเลย เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยมานั่งพักกันก่อนดีกว่านะครับผม <coughs> ซึ่งวันนี้เราก็มาแบบสบายๆนะ ก็มีหลายท่านนะครับผมนะ มานอนห้างผมแล้วเนี่ยห้างเถาวัลย์ผมเนี่ยแล้วก็ฝันไม่ดีบาง ก็พี่หนุ่มเนี่ยเขาบอกเขาเจอไฟสีแดงนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างคืนนี้ผมก็จะลองมาพิสูจน์ดูนะครับผมนะ ว่ามันมีอย่างที่เขาร่ำลือหรือเปล่านะครับผมนะ แต่ตอนนี้เนี่ยผมขอพักผ่อนก่อนนะครับผม นะครับผมตอนนี้นี่ก็ค่ำแล้วนะครับทุกคนนะตอนนี้ก็ค่ำสุดๆแล้วนะครับผมบริเวณข้างหลังผมนี่ก็ดูได้อย่างมืดมากเลยนะครับผม นี่ดวงไฟนะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่นะครับผมที่ส่ง ไฟฉายมาให้นะไม่งั้นผมไม่มีไฟฉายนะครับเนี่ยขอบคุณมากนะครับผม ซึ่งผมจำชื่อพี่ไม่ได้ละก็พี่เขาก็น่าจะรู้ว่าเขาส่งไฟฉายมานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยครับผมก็เอาง่ายๆคือถ้าแบบคำโบราณโบราณนะผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังแบบคำโบราณโบราณนะครับผมนะ ก็คือแบบถ้าฝนตกเสร็จนะช่วงถ้าฝนตกสักประมาณ4 โมง 5 โมงนะครับผมฝนตกเสร็จนะครับผมก็จะเป็นช่วงที่สัตว์ออกนะสำหรับคนเฒ่าคนแก่ที่เป็นพรานนะเขาจะเล่าให้ฟังนะครับผม ผมก็ไม่เข้าใจนะคือทำไมเขาถึงเรียกว่าสัตว์ออกนะครับผม ช่วงเวลาที่สัตว์มันจะออกมานะครับผม สมมติฝนตกสักช่วงบ่ายๆเนี่ยกลางคืนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเวลาสัตว์ออกเขาก็จะออกไปล่าสัตว์กันนะ ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะ แต่มีคนพูดมาให้ฟังแบบนี้นะครับผมเป็นเวลาสัตว์ออกนะครับ นะก็คืนนี้ผมมาวันนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับผม ก็เรามาดูกันว่าจะมีสัตว์ออกไหมแต่เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงนะครับผมดังครุ่มคร่ามอยู่ข้างบนนู่นเลยนะฮะ นะตาม ไม่รู้ว่าสัตว์อะไรนะครับผม ไม่ใช่สัตว์ใหญ่ก็เป็นสัตว์ที่แบบอยู่บนต้นไม้นะครับผมนะ เมื่อช่วงเย็นนะครับดังครุมครำขออภัยนะครับผมถึงอยู่ไม่ห่างจากตรงนี้มากประมาณสัก500 เมตรนะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ย ก็เพิ่งทานอาหารเสร็จไปนะผมก็จะนั่งเล่นนั่งย่อยก่อนนะครับผม วันนี้ผมก็มาที่ห้างเถาวัลย์ผมอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่ง ไม่รู้ว่าคืนนี้จะเจออะไรหรือเปล่าหรือว่าเจอสัตว์ไหม แต่ผมว่าเรื่องถ้าเป็นพวกสัตว์เนี่ยคืนนี้เนี่ย มีสิทธิ์นะครับที่จะได้ไม่ใช่ถ้าไม่เจอตัวน่าจะได้ยินเสียงนะครับผมนะเพราะว่าสัตว์เนี่ยมันไม่เข้ามาใกล้เราอยู่แล้วนะครับผม ตอนนี้นะผมก็งงกับเจ้าแมลงอะไรพวกนี้มากมันมาเต็มมันมาตามไฟทุกคนเห็นไหม เห็นแมลงไหมเนี่ยเห็นไหมนี่เกาะมือผมเลย นี่ทีแรกผมคิดว่าตัวผึ้งตัวต่อไม่รู้แมลงอะไรนะครับผม นะ โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะนั่งพักนั่งเล่นกันก่อนนะ เผื่อได้ยินเสียงอะไรเนี่ยผมจะไล่ส่องให้ทุกคนไล่ส่อง แล้วผมจะไล่ตามส่องไฟให้หรือว่าไล่ถ่ายให้นะครับผม ถ้าเจออะไร ว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยอันตรายเพราะว่าเราเป็นคนเข้าป่าเราจะรู้อยู่แล้วพื้นที่ตรงไหนมันเป็นยังไงนะครับผมนะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับผมก็ save ตัวเองอยู่แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเรามานั่งเล่นนั่งดูว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะครับ นะครับผมตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเข้านอนแล้วนะ ครับผม ก็คืนนี้เราก็ยังไม่เจอสัตว์เลยนะทุกคน ยังไม่ได้ยินเสียงสัตว์หรือว่าเจอสัตว์เดิน ว่าจะมา <coughs> เรียกว่าสัตว์จะมาดูเราอย่างเงี้ยนะครับผมนะ สัตว์ออกเขาเรียกขึ้นสัตว์ออกเนี่ยยังไม่เห็นสัตว์สักตัวเลยนะทุกคนนะ สำหรับคืนนี้เนี่ยผมก็อาจจะหลับแล้วจะนอนแล้วนะครับผมก็ฝันดีทุกท่านนะครับผม ฝันดีนะครับ อย่าลืมฝันถึงกันบ้างนะครับผม นะครับผมนะ ไม่ทราบว่าทุกคนได้ยิน เสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ น่าจะเป็นเสียงอีเห็นนะเดี๋ยวผม เปิดไฟฉายไปส่องให้ดูนะผมอยู่ตรงไหน ได้ยินเสียงมาจากทางโน้น เสียงมันผสมพันธุ์นะทุกคน มันร้องเรียกกันโอ้ เสียงทางนู้นเลยครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกัน ผมใส่รองเท้าก่อน เสียงมันดังจากฝั่งนู้นทุกคน เฮ้ย กินไหนวะ มันดังในพุ่มอ่ะ มันดังในพุ่มนะคน เสียงมันหายไปแล้วอ่ะ ทีนี้ผมก็หาไม่เจอเลยดิ โหรกมากเลย เลือกแถวไหนเนี่ย โอ้ มันมาดึกมากเลยนะ ผมนอนได้พักหนึ่งเนี่ยผมได้ยินเสียง แล้วผมขนลุกเลย คิดว่าเสียงคนนะครับผม ไม่เจอแล้วอ่ะ รู้มันร้องทางไหนเนี่ยหาไม่เจอเลย ส่องไม่เจอเลยนะครับ อีเห็นนะทุกคนเมื่อกี้เสียงอีเห็นนะพอเสียงผมจำเสียงมันได้นะครับผมนะ เดินกลับที่พักก่อนครับผม ออกมาไกลๆไม่ได้ จริง นะทุกคนนะเมื่อกี้เนี่ยเสียงอีเห็นนะครับผมนะ เราเนี่ยขึ้นที่พักต่อดีกว่า ไปหาว่าจะไปส่องให้พี่ๆได้เห็น ชมหน้านะหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นอีเห็นนะผมว่า แล้วผมว่า หลายท่านเนี่ย คงนะครับผมไม่เคยเห็นอีเห็นนะครับผมนะ เสียงเมื่อกี้เนี่ยอีเห็นชัดเจนนะครับ 100% นะครับผมมั่นใจได้นะครับผมนะ โหดู นะครับผม ก็มันมาดึกมากเลยทุกคน นะเมื่อกี้ เวลานี้ก็น่าจะ ตีหนึ่งตีสองแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่โมงเพราะว่าโทรศัพท์ผมแบตหมดนะผมเล่นเกมไปนะฮะ แบตหมดไม่รู้ตอนนี้ กี่โมงแล้วแต่นะแต่ สันนิษฐานเอาละกันทุกคนนะแล้วก็ประมาณตีหนึ่งตีสองเพราะว่าที่เห็นถ้าไม่มามันไม่มาช่วงประมาณ ค่ำหัวค่ำนะมันก็มาประมาณเกือบสว่างสว่างแล้วทุกคนนะ แล้วก็อีกเวลานึงก็เที่ยงคืนนะก็สามเวลานี้ไม่รู้เวลาไหนแต่ช่วงหัวค่ำนี่ไม่มีแน่นอน นะครับผมก็เดี๋ยวผมขอนอนต่อแล้วกัน ไปส่องมันเมื่อกี้มันน่าจะหนีแล้วนะครับผมเนาะ ว่าจะโชว์ตัวมันให้พี่ๆดูแล้วหน่อยว่าเป็นยังไงเพราะว่าอีเห็นมันมีหลายสายพันธุ์นะครับผมนะหลายสายพันธุ์มากมีทั้งอีเห็นถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงนะมันมีอีเห็นหมาอีเห็นหมูนะครับผม แต่ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่ายังไงนะแต่ถ้าภาษากะเหรี่ยงเนี่ย มีอีเห็นหมาอีเห็นหมูแล้วก็อีเห็นแมวนะครับผมนะสามชนิดนะครับผมนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย ผมจะนอนต่อแล้วกัน ต้องนอนแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็มาพักผ่อนก็จะเจอสัตว์อยู่แล้วนะ แต่ก็ยังเขาเรียกว่ายังไม่มีบุญนะครับผมยังไม่ถึง แต่ถ้านกตบยุงเนี่ยตอกตอกตอกตลอดเลยผมพาไปส่องได้แต่ไม่รู้มันจะบินหนีหรือเปล่านะ ดังไกลด้วยแต่ละตัว นะครับลองฟังเสียงนกตบยุงนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมนอนต่อดีกว่านะครับ ทุกคนครับเมื่อกี้ผมตื่นมาฉี่นะทุกคนนะ ผมเห็นเนี่ยเจ้าตัวนี้เห็นไหม คุณเห็นตัวมันไหม นี่ ทุกคนเห็นตัวไหมครับ นี่ เห็นไหม คุณเห็นตัวไหม โอ้ยโคตรฟุกคืนนี้ผมได้เจอสัตว์แล้วครับผม ลงมาทำธุระส่วนตัวนะ เดินลงมาก็เลยเจอนะเนี่ย คนดูดิ ทุกคนหายไปไหนแล้ววะ เอา หายไปแล้วอ่ะ หายไปแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะเฉลยตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะ ว่ามันคือตัวอะไร หายไปไหนวะ โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ย ครับผมเมื่อกี้เนี่ยเราเจอทุกคนเจอสัตว์ไหมซึ่งผมเนี่ยเดินลงมาทำธุระส่วนตัวนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ถ่ายได้ นะเจอสัตว์แล้วนะครับผมคืนนี้ นะเดี๋ยวผมจะเฉลยตอนเช้าว่ามันคือตัวอะไรนะครับผมนะเดี๋ยวตอนนี้นะผมขอทำธุระส่วนตัวก่อนนะครับผมปวดท้องมากไม่ไหวแล้วนะครับผม นะโอเค สวัสดีตอนเช้านะครับผมนะ วันนี้ก็ <coughs> เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะครับผม <coughs> สวัสดียามเช้าครับผมนะครับผมนะ เมื่อคืนเนี่ยผมนะไปทำธุระส่วนตัวมานะผมเจอสัตว์นะครับผมก็เมื่อคืนผมยังไม่ได้เฉลยว่าคือสัตว์อะไรนะครับผมนะ ซึ่งสัตว์ที่ผมเจอเนี่ยเขาก็คือนางอายนะครับผมนะเขาเรียกว่านางอาย เพราะว่าเขาอายผมไงเขาก็เลยหนีไปนะครับเมื่อคืนนะครับผมนะ จะมาแอบดูผมทำธุระส่วนตัวแต่เขาอายผมนะครับผมนะเขาก็ไปครับผม ก็คือถ้าเรียกสัตว์ทั่วไปนะครับผมที่เขาเรียกคือก็ลิงลมนะครับผมนะก็นางอายเขาก็หยอกๆนะผมนะจริงๆเขาก็ชื่อนางอายนะครับผมนะแต่ผมก็หยอกๆที่เหลือก็หยอกๆกันเล่นนะครับเช้าๆนะครับผม <coughs> ก็ไม่รู้ไอผมไม่ไอผมอะผมถ่ายได้แป๊บเดียวหายไปเลยนะครับผม แล้วก็มีอะไรมีเขาบอกว่าลิงลมนะครับผมเดินช้านะถ้าลมพัดเนี่ยมันจะหายไปเลย มันจะเดินไวนะครับผมแต่ที่ไหนได้นะครับผมลมไม่เห็นพัดเลยนะครับผมแป๊บเดียวหายไปเป็นพริบตานะครับผม <coughs> โอเคนะครับผมเช้านี้ผมก็ตื่นขึ้นมานะครับผมก็จะเก็บของนะทุกคนนี่ ก็ยังอยู่บนห้างเถาวัลย์ผมซึ่งยังแข็งแรงอยู่นะครับก็ยังนอนได้สบายๆทีแรกผมกะว่าแค่อาทิตย์เดียวนะมันจะขาดนะแต่มันไม่ขาดนะครับทุกคนนี่ ยังอยู่ดีมีแฮงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะตื่นมายืดเส้นยืดสายก่อน แล้วก็สักพักแล้วผมก็จะเก็บของเดินทางกลับแล้วนะครับผมนะ